สวัสดีครับ 29 มีนาคม ตอนนี้ก็เข้าฤดูร้อนเต็มๆนะครับ อากาศก็ สุดยอดเลยนะครับวันนี้ <laughs> ก็หลังจากห่างเหินจากกระท่อมนี้มานานแล้วครับ กระท่อมแห่งความทรงจำปีที่แล้วนะกินกันบ่อยเหลือเกิน แต่ปีนี้ก็ ท่านเจ้าของเขาก็ยัง ไปขุดโคกหนองนาอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับ วันนี้ก็เลยมาอาศัยแทน สวนของเสี่ยเษมมาขโมยปลานะครับเนี่ยกำลังย่างอยู่ครับ โอ้โหปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับปลาโอ้โห น่าเสียบอยู่นี่ยังเป็นสีเสียบยังเป็นสีเสียบ ครับผมเดี๋ยวอนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ผมจะ นี่ครับห้อยไว้ก่อนเดี๋ยวพักหนึ่งอาจารย์ ที่คนที่อันนี้ก็คืออาจารย์ประกรณ์นะครับ คนที่หว่านปลา ขุดโคกหนองนา ของเสี่ยเษมนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะได้พบกันยากนิดหนึ่งนะครับ ทางทีมงานของเราก็ได้งาน ที่จะพัฒนา ขุด ระบบน้ำ ให้พัฒนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ช่องเล็กนะครับอนุญาตสัมภาษณ์ช่องใหญ่หน่อยนะครับไหน ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ <laughs> นี่ครับได้ตัวไหนเนาะวันนี้นะ
มันยังอยู่เลย
มีไหม
มีครับ
ว้า
มีคือ
อยู่ใส่ละ
โอ้ตรงนี้น้ำท่วมจนเนาะ <laughs> รู้เลย น่าจะมีอยู่นะตักตัวสองตัวนะ
เหลืออยู่ครับเหลืออยู่อุ้ยนั่น
ลากมาใส่
มันแลนไม่ใส่แล้วนั่น
วานบอกเมื่อกี้
วานแล้วครับ
แฮแรกแฮแรก
แค่แรก
มา
แค่ลากเอา
มันน่าจะอยู่มุมนั่นนะ
ครับ
มุมนั้นกับมุมนี้
ปลาจาระเม็ดเดซ่านี่
จาระเม็ดป่ะ
มีส่วนใหญ่นะ
นี่ครับ
ปลาจาระเม็ด
ได้บ่หน่อย
ปีนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเลยเนาะเป็นกลุ่มเป็นอะไรเลยปีนี้เนี่ยเงียบเหงาเหลือเกิน เสี่ยเษมได้ทิ้ง <laughs> ทิ้งสวนไปเลย
ทิ้งสวนขับแมคโครอย่างเดียวเลย ถนัดจก
<laughs> โอ้สายจกครับเสี่ยเษม
ไม่ถนัดวาน
ตรงไหนละไม่หาไม่เห็น
นี่อยากดูตัวใหญ่ๆหน่อยที่ตัวละโลหายไปไหนหมด
มันไปอยู่ตรงไหน
<laughs> อยู่ตัวไหนเนาะ
ได้ยังพอยัง ปวดบวกบ้า ปวดบอก
ปนินมา
ปลาตะเพียนหรือปลานิล สัมผัสเมื่อกี้แล้วหายเลยนะมันไปไหนนี่
ปลาช่อนละมั้งถ้าปลาพวกนั้นไปมันนี่แล้ว ช่อนก็ดุก
พอยังคุณนาย
เนี่ย
ไม่
ก็จะว่าหลายข่อยก็เลยลงมาเลย
<laughs>
เจ้าพ่อตัวข่อยอีกแล้ว
นี่ครับมะม่วงก็ยัง
โอ้ตัวใหญ่ไปคนละตัวสองตัว
ดกอยู่นะครับ ปีนี้ดูครับหลากหลาย
อันนี้ขนาดน้ำท่วมมันปลายังเหลือเลย
ขนาดน้ำท่วมนะครับปลายังเหลืออยู่เยอะเลยครับ
ยกไปเลย
นู่นครับมะม่วงดกเลย เนี่ยปลานิล
นิ่น
นี่ครับปลานิล
ปลานิ่นปลานิ่น
นี่ครับปลานิลอีกแล้วครับ
นี่หน่อย
อย่าไปโชว์เด้อโชว์แล้วหลุด <laughs>
ใส่ปะ
นี่ครับยังมีอยู่ครับ
มันรุดหรอปะ
ห่วย
อย่าบอกว่าหลุดได้
ห่วย หลุดจากมือเลยนะ
ไม่หลุดดอกไม่หลุดเอาแหขึ้นเลย
<laughs> เอาขึ้นเลยอ่ะ
เพราะว่ามันหาเลาะไปหมดแล้ว
นี่นะครับ
มันสิดแล้วมันสิเสียบมือ อ้าวขึ้นเลย แหแรก
นี่ครับแห่แรกครับ
โอ้โห
ยางสุกแล้วเด้อ
ว่างเสร็จแล้ว
ไม่ใช่สุกลงไหม <laughs> เผลอไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวไหมเลย
ไม่
ไม่เลยวะ
ปลานั้นอร่อยนะปลาสระนั้น
นะครับ
สระที่ย่างอยู่นะสระแรกนะ
อ๋อ
เพราะปัญหาลำบากครับ
อ๋อ
มันก็เลยเสียบ
มันเลยแสบ
<laughs> นี่ครับวันนี้สัมภาษณ์ช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่สองช่องเลยครับอาจารย์ไพโรจน์กับอาจารย์ประกรณ์นะครับ
แต่เสียมหลอกเอาอะไรขึ้น
เอาเหอะขึ้น
เอาเหอะขึ้นเนี่ย
ฝ้ากับบ่มีเลย
สระมันตกเด้อเหอะคนนะ
เออ
เอาขึ้นแล้วไม่มีเลย
<laughs>
โอ้ยบอกว่านะ
เลยปะ
ดูนะครับก็ยังมีติดอยู่นะครับที่แหก็ได้ 2-3 ตัวแล้วครับพอได้อยู่นู่น
ได้ครับพอได้ครับ อู้เนี่ย ลงเหลือจากเจ้าของเขา
<laughs> เดี๋ยวเจ้าของว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะมาพัฒนาใหม่แต่งดูแล้วว่าน้ำท่วมระดับไหนแล้วค่อยแก้เอา โอ้
ครับแล้วพ่อ
<laughs>
นักปลาดุกเลย
อยู่ข้างในหรือข้างนอกแหวะเนี่ย หน่อยว่าจับปลาข้างนอกข้างในไงเตอ
ฮะ ฮะ
เจ้าอยู่มืออยู่ทางในแต่ป้าอยู่ข้างนอก
ฮะ ปลาตาบอดแล้ววะเช็คดูก่อน
งงเลยนี่หน่อยว่าจับปลาอย่างไรปลามันต้องนอกแหเลย
ดูก่อนตาบอดแล้วเปล่า
ป้ามันสิหนีอยู่แม่ไปบ่ได้
<laughs> นี่ครับก็ยังมีตัวใหญ่อยู่ลงเหลือครับให้เห็นอยู่นะครับ นี่ครึ่งโลเลยครับ
โลอยู่แล้วนะว่า
ครับผม นี่ครับ นี่
น้ำเหนือปลานิ่น
โอ้
อันตรายกว่าปีโป้ ปลานิ่นอันตรายกว่าพอมันอยู่
สวนก็ไม่ค่อยจะ
มันคือเสือ
เขียวเท่าไหร่นะครับก็ยัง
คือปลาดุก
เพราะว่าน้ำท่วมมา
ถือว่า
หลายเดือนนะครับทีนี้ก็เกิดการช็อก
ให้มันตั้ม
แล้วก็กำลังฟื้นใหม่แล้วก็ปีนี้ร้อนด้วยฝนยังไม่ตกเลยครับ ดูนะครับ
ปลานิ่นแสบกว่า ปลานิลมันขึ้น ปลานิลคือปลาเข็ง
โอเคนะครับ วันนี้สำหรับเย็นนี้
ปลา บ่อปลา
เดี๋ยว
ตลาดมันก็จะได้
อัปเดตใหม่อีกทีนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ
ไอ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม